ปาโต
นั่นเห็นบ่
ปาดิโต
เฮ้อเออบัดนี้ฮู้แล้ว
น้องคก
ฮู้แล้วบัดนี้สิย่างมาตะผีได้บัดนี้
อ่ะเข้าไปยืนเข้าไปยืน
อ่ะขอบคุณครับก่อนขนมครกจากคุณแม่ยาดาครับ
ครับก่อน เฮ้ ครับก่อน
อืมขอบคุณครับอ่ะขอบคุณครับแม่ก่อนขอบคุณครับ
ครับก่อนเสียงครับเสียงมัน
อืม สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าเช้าค่ะ อากาศดี หกโมงเช้านี่ ตะเวนสอดคักแล้ว สายมานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยอากาศความร้อน พากันเฮ็ดอีหยังกันสองคนนั่น พ่อกับลูกเอ้า มิ่ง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  สวัสดีจ้า แม่หางดีคนสวยสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะนี่ เอ้า
ครับ ครับมันครับ
ตู้
ครับนี่ครับ
คือมานอนแต่เช้าแท้โอ้หูหอซื้อเจ้าของ
ครับ
เอามิ่งสวัสดีครับก่อนแล้ว ว้าวอันนี้ก็หูความคัก หูหอดซื้อเจ้าของ
ของ
ไปทางใดน้อไปทางใดน้อ ไปครับไปครับ
เออมา มาเออมา
โอ้
มา ไปเบิ่งไปเบิ่งของการก่อสร้างกันเป็นไง ไปเบิ่งการก่อสร้างกัน
เข้ามารับชมคลิปแล้วอย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้มิ่งด้วยนะคะ
ไป ยังมา ยังมา
ไปใส่ ตรวจงานเตะ
ไปแล้ว
ยาวไปยาวไป ไปแล้วครับ ไปหาตรวจงานก่อน มาบ่เนาะสร้างมือนี้เนาะ
แจกแจกแจกบ่ได้บ่ได้บ่ได้ ไม่ยัง ตรวจงานมาสั่น
ยัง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 ไม่เสร็จถอยถอยถอย ถอยก่อนถอยก่อนหำ
ไป ไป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  ไป ไปไป
ขอเบิ่งแหน่จักหน่อย
เรื่องของเจ้าเขาทำบันได
ย่ำใดสิได้เล่นย่ำใดสิได้ลงอาบว่าซั่น
เขาทำเขาทำบันไดขึ้นไม่เย็น เฮ็ดบ่
ไปมาพี่มาพี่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  เออมา
ไปไปยังไป ยังไป มาเร็วมาเร็ว ไป
อย่าไปอนอัวตอนนี้ขั้วอะไรเถอะเว้ยมามามา
หอม หอมก๋วยเตี๋ยว
อยากกินบ่
อยากกินเตี๋ยว
เอาสิไปทางใดอีกบัดนี้ มีหยังให้ซอยบ่ครับ
อ่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรไปไปไป ไปไป
บ่บ่ไปดอกมันต้องมีอีหยังแน่ละเนาะ เปิดตู้เย็นเบิ่งบ่เสือ เออ เอาเปิดตู้เย็นดู
มีมามา อือ
มีหยังครับ เอาออกมาดู
ปาโต
นั่นเห็นบ่
ปาดิโต
เฮ้อเออบัดนี้ฮู้แล้ว
นมคก
ฮู้แล้วบัดนี้สิย่างมาตะผีได้อบัดนี้
เข้าไปดูก่อนเข้าไปดู
อ่ะขอบคุณครับก่อนขนมครกจากคุณแม่ยาดาครับ
ครับก่อน ขอบคุณแม่ยาดาครับขนมครกอร่อยๆนะครับ
แล้วก็มีไวตามิลด้วย
ไปไปมิวด้วย
ยกลังมาเลยค่ะ
เข้าไปดิ
ขอบคุณคุณแม่ยาดานะคะคุณแม่ค่ะ
มานั่งลงมานั่งลงก่อน นั่งลงเร็วนั่งลง
นั่นตามบ่เอา
นั่งลง
มามามา
นั่งลงนั่งนั่งนั่ง นั่งลงนั่งนั่งลง นั่ง บอกกล้า นั่งลง
มันมันคือเป็นผื่นจังสี่เตะ
นั่งลง
อ่ะนั่งล่องเบิ้งนี่สะอาดแล้วกวาดออกแล้วขี้ไก่บ่มีดอกโอ้
นั่งลงมา เออ นั่งลงไม่ใช่นั่งลงเร็วคุณยายกวดแล้วคุณยายกวดแล้ว
ย อ่ะนั่งลงนั่งลง
คุณยายกวดแล้วเร็ว มาปากมามา
เออ
เออ โอ้จริง
เริ่มจะอ้วนอัวในครัว ตามตู้เย็น
ไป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 
มามาพี่มา
นั่งลงกันนั่งลงนั่งลงนั่ง นั่งลง
โอ้ย
อะไร ตู้เย็นเจ้าไงไม่ตู้เย็นไม่ดอก
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ขอบคุณตู้เย็น คุณมิหนึ่งศิลาพรนะครับ
มา โอ้ยบ่ไปไสเลยบัดทีนี้
ไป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  ไปเดี๋ยวไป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  ไปกันไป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 กัน ไป ไปไป
เออเออเออถอยถอยถอย
ไปเออมานี่มาไป มา มา
มามาลูกหลานมาเร็ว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  เออเออมามา
มา
ตามมาตามมา
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา
เออ พอเลยล่ะค่ะ อ๋อไปทางใดเนาะบัดนี้เนาะ อุ้ย เจริญแล้วพ่อ
นั่งลงนั่งลง
เจริญแล้วบ้านเฮา
นั่งลง
ฝนตกมาหลาบ่มีบ่องแล่นเล่น
นั่ง
เล่นตมเลยเด้นี่
นั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลง เร็วเร็วเร็ว นั่งลงก่อน นั่งลง
เป็นทางลาดยางเบิดแล้ว
นั่งลง เออลงเลย นั่งลง
พูนผุนแม่ไปนั่งอยู่กองดินบ้านเฮาพุ่นไป
นั่งลง
ไปเร็ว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  มานั่งอีหยังนำทางเนาะมิ่งว่า มันบ่แม่นบ่องนั่งเด้เนี่ย
เร็วเร็ว
อ่าไป
มามามา
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเออเออไปแล้ว
นั่งลง นั่งลง นั่งลงกันนั่งลง
เอออ่านั่งลงมานี่
นั่งลงกัน
นั่งลง
นั่งลง นั่ง
เออ
นั่งดิ
เอานั่งลง โอ
มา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 
้ เออนั่งลงหำเออ เอามาใส่ปากมาโหลดบัดนี้
โอเค ทุกคน
อืมขอบคุณครับอ่ะขอบคุณครับแม่ก่อนขอบคุณครับ
ครับก่อนเสียงครับเสียงมัน
อืมขอบคุณครับ อืม
แซ่บปะ
อร่อยไหมลูก
แซ่บปะ แซ่บปะบอกกัน แซ่บปะ
<laughs>
แซ่บ
หน้าตานี่เนาะฟินมากเลยเจ้านี่ยิ้มตลอดเอ้ย
พี่นี่ดิพี่นี่คิดนี่ มีกะทิครับกะทิแป้งแป้งไม่หนาครับอร่อยมากเจ้านี้
เจ้านี้อร่อยค่ะ
เขาบอกครับว่าอาทิตย์นี้ เจ้าอื่นแป้งแบบ อันนี้จะเน้นเน้นแป้งบางๆกรอบๆนะฮะ
แป้งหลายใส่หลายน้ำบวาดิ
นี่ถ้า อ่าถ้าถ้ายิ่งร้อนนะยิ่งอร่อย
นี่เฮามีอีกเจ้าหนึ่งที่ยังบ่ทันได้ ซื้อ
ที่ไหน
ที่ว่าเป็นไอ้ขนมครก อะไรนะ ขนมครกไส้ทะลักที่อยู่หน้าทวีกิจไหม
อืม
เป็นเป็นถาดเลยอ่ะ อันนั้นก็น่าสน <laughs> เบิ่ง
เอา
ส่งมาอีกนะครับ
เอาก่อนเอา
อ่ะเป่าก่อนเป่า
เอา เอา เอาดิ
เออดังๆ
เอา เอา เอาเบา เอา
อ่ะเป่าแคนเป่าแคนแคนฝรั่ง
มา สูง
เออ
นั่งลงดีนั่งลงดีไม่ลุกไม่ลุก
สินอนได้บ่เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกะเบิ่งแต่โตแน่เนาะ สิมาให้นั่งโดนหลายปวดขาว่าซั่น
ไม่ละไม่กินแล้วนั่งลงดี นั่งลงดีไปแล้ว
เอาเอาเอาถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ
ครับก่อนครับผม ครับ
ฝากความน่ารักของน้องมิ่งไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
ครับก่อนครับ นั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงนั่งลงดี
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีคะ
นั่งลงเดี๋ยวพ่อ นั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลง่นั่งลงนั่ง นั่งไว้ดีก่อนเร็วนั่งครับก่อนนะ นั่งก่อน